กฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืน พรด. 3. โดยการออกพระราชบัญญัติเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ พรบ เพื่อให้กรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตกเป็นของรัฐ ขั้นตอนในการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 1. ดำเนินการเข้าสำรวจอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในแนวเขตที่ดินที่จะเวนคืน โดยการสำรวจที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง และต้นไม้ยืนต้น โดยมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 15 วัน ก่อนวันเข้าทำการสำรวจ 2. ระหว่างเข้าสำรวจ เจ้าหน้าที่จะชี้แจงสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการเวนคืนให้ประชาชนทราบ พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และในกรณีที่จำเป็นต้องมีการรังวัดที่ดินแปลงใด กรมทางหลวงจะมีหนังสือแจ้งให้เจ้าของที่ดินทราบ 3. การกำหนดราคาอสังหาริมทรัพย์เบื้องต้นและเงินค่าทดแทนจะกำหนดโดยคณะกรรมการเพื่อทำหน้าที่กำหนดราคาอสังหาริมทรัพย์เบื้องต้นและเงินค่าทดแทน ขั้นตอนการปรองดองจะดำเนินการโดยคณะกรรมการที่กรมทางหลวงแต่งตั้ง ในขั้นพรดและขั้นพรบ จะประกอบด้วยผู้แทนของกรมทางหลวง ผู้แทนกรมธนารักษ์ ผู้แทนกรมที่ดิน นายอำเภอ หรือผู้อำนวยการเขตและผู้บริหารท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง ประเภทของบุคคลผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทดแทน 1. เจ้าของที่ดินที่ต้องเวนคืน 2. เจ้าของโรงเรือน สิ่งปลูกสร้าง หรืออสังหาริมทรัพย์อื่น ซึ่งมีอยู่ในที่ดินที่ต้องเวนคืนนั้น 3. เจ้าของต้นไม้ยืนต้นที่ขึ้นอยู่ในที่ดิน 4. ผู้เช่าหรือผู้เช่าช่วงที่ดิน โรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอื่นที่ต้องเวนคืน 5. บุคคลผู้ใช้สิทธิ์ในการใช้ทาง วางท่อ ท่อระบายน้ำ สายไฟฟ้า หรือสิ่งอื่นที่คล้ายกันผ่านที่ดินที่ต้องเวนคืนนั้น 6. เจ้าของหรือบุคคลใด ซึ่งอยู่อาศัยหรือประกอบการค้าขาย หรืองานอันชอบด้วยกฎหมายในอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องเวนคืนนั้น และได้รับความเสียหาย เนื่องจากที่ต้องออกจากอสังหาริมทรัพย์นั้น ในการกำหนดราคาเบื้องต้นสำหรับที่ดินที่เวนคืน จะพิจารณาตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด โดยคำนึงถึง 1. ราคาที่ซื้อขายกันตามปกติในท้องตลาดของที่ดินในวันใช้บังคับพรด. 2. ราคาประเมินที่ดินของทางราชการที่กำหนดขึ้นเพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 3. ราคาประเมินทุนทรัพย์เพื่อเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนสิทธิ และนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดิน 4. สภาพและที่ตั้งของที่ดินนั้น 5. เหตุและวัตถุประสงค์แห่งการเวนคืน กรมทางหลวง